สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่นานาสาระบันเทิงค่ะหม่ำจ๊กมกถึงกับน้ำตาคลอหลังเห็นหน้าใหม่เพชรสหรัฐ บินศัลยกรรมยกเครื่องหน้าที่เกาหลี เปิดลิสต์รายการทำศัลยกรรม 10 กว่าอย่างแบบไม่กัก จัดหนักจัดเต็มเลยทีเดียวสำหรับเพชรสหรัฐหรือสห สหเจริญพาณิชย์ กับการศัลยกรรมครั้งแรกในชีวิต โดยก่อนหน้านี้เมื่อวันที่ 15 มิถุนายน 66 ที่ผ่านมา เจ้าตัวได้บินลัดฟ้าไปเกาหลีเพื่อศัลยกรรมทำหน้าใหม่พร้อมออกมาเผยลิสต์รายการศัลยกรรมยาวเหยียดกว่า 12 รายการ เรียกว่าทำครั้งเดียวรวดเดียว เอาให้คุ้ม ล่าสุดวันที่ 18 มิถุนายน 66 เพชรสหรัฐ เผยภาพขณะวิดีโอคอลหาพี่คนสนิทอย่างหม่ำจ๊กมก ตลกชื่อดังและภรรยามดเอ็นดูวงคำเหลา โชว์ให้ทั้งสองคนเห็นสภาพหน้าล่าสุด หลังเจ้าตัวไปเสริมหล่อถึงเกาหลี โดยในภาพหม่ำมีสีหน้าตกใจและน้ำตาคลอพร้อมแคปชั่นว่า เหนสองตายาย รู้นะว่าน้ำตาซึม รักรัก ไม่เจ็บครับ ผมสู้อยู่ครับ จะรีบกลับไปหาครับผม ท่ามกลางแฟนคลับหลายคนที่เข้ามาให้กำลังใจและมีความคิดเห็นตรงกันว่า เห็นสีหน้าทั้งหม่ำและภรรยาแล้วรู้เลย ทั้งคู่เป็นห่วงหนุ่มเพชรมาก ซึ่งก่อนหน้านี้เพชรสหรัฐได้ออกมาโพสต์ เปิดลิสต์รายการศัลยกรรมกว่า 12 อย่าง ที่เจ้าตัวบินไปทำที่เกาหลีแบบไม่กักด้วยว่า หลายคนสอบถามมาว่าผมทำอะไรบ้างตามนี้เลยครับ รายการศัลยกรรม 1. ทำตาบน ตัดไขมันออก 2. เกลี่ยไขมันใต้ตา 3. ดึงหน้าผาก เอนโดไท 4. ดึงหน้า ดึงคอ 5. กรีดเหนียง 6. ดูดไขมันหน้า 7. ตัดกระพุ้งแก้ม 8. ลดโหนกแก้ม 9. โบท็อกซ์ต่อมน้ำลาย 10. ฉีดไขมัน สเต็มเซลล์ 11. เซ็ตผิว ออกโซโซม รีจูรัน 12. ดูดไขมันหน้าท้อง เอวข้าง เอวหลัง แฮชแท็กศัลยกรรมเกาหลี แฮชแท็กศัลยกรรม ขอขอบคุณแหล่งข่าวคมชัดลึกค่ะ
หากเพื่อนๆชอบคลิปนี้ช่วยกดไลค์ กดแชร์ หรือกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ